เออ LAST PIECE ของก็อตเจเอ้ย GOT เซเว่น นะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ก็พบกับ PaPha Channel แล้วนะคะ
วันนี้นะคะ PaPha ก็จะพาไปติ่งค่ะวันนี้นะคะเราจะมา reaction เพลง
<laughs> และเดี๋ยววันนี้ก็จะมา reaction เพลง LAST PIECE ปะ
เออ น่าใช่
LAST PIECE ของ
ก็อตเจเอ้ย GOT เซเว่น นะคะ
ก็ใส่โคตรไทยเลย
ก็อตเจ็ด
แต่ก่อนที่เราจะไปฟังเพลงนะคะ
เออ
เราต้องมารู้จักกันก่อนเนาะว่าสมาชิกทั้งหมดมีใครบ้างค่ะ
อ่ะ สมาชิกนะคะก็มีทั้งหมดเจ็ดคนค่ะ คนแรกนะคะมาร์คค่ะ คนที่สองค่ะ เจ บี คนที่สามแจ็คสันนะคะ แล้วก็คนที่สี่จินจินยอง คนที่ห้ายองแจ คนที่หกแบมแบมนะคะ แล้วก็คนสุดท้ายค่ะยุกยอมนะคะ
โอเคก็เราไปฟัง
อืม
M V กันเลยเนาะ
เออไปเลยไปเลยไปเลย
ไปกันเลย
อืม ตัวแดงใช่พ่อหนุ่ม พ่อหนุ่มสายเลือดไทย อุ้ยแดงไปไหนอะ แดงใส่แดงข้างหลังนะเอาไงอะอะไรกับน้องอะ ยุกยอมร้องเปิด เขาใส่หมวกแล้วจำไม่ได้เลยเนาะเออปกติจะจำได้ผมแดงเขาอะ ใครอะยองแจ
ยองแจไอ้คนที่เป็นพี่ใหญ่ปะ
เจบีใช่ไหมไม่รู้จินยองอะ
ไม่ใช่ ก็เลยชื่ออะไรไป เนี่ยแบมแบมคนแพ้
อัน undercut ด้วยนะ
เออ
โหเต้นเขาเต้นเก่งทุกคนเลยเนาะคนไทยที่ไปเดบิวต์อะ
ใช่ เออ
มีใครมาน่ารักจังมาร์คใช่ไหม
มาร์คไง
แต่มาร์คคือแบบจำหน้าได้เลยเนาะนี่เขาคิดปะเนี่ยมาร์คแบมแบมลองต่อกันอะ
ใช่ใช่ คนนี้พี่ใหญ่เลยกูจำได้ใช่
โอ้เสียงสูงมากเจบีเหรอ
ไม่รู้อ่ะ
นี่จะถ่ายรูป
จำใจจำผิดไม่รู้วันนี้พี่ใหญ่วะ ก็ตามใจดีกับจินยองสลับกัน
แต่กล้ามแบมแบมแบบใหญ่มาก
เฮ้ยมีท่านี้ด้วยนะทำไมอ่ะเอออีกแล้วมึงทำอะไรอีกแล้วอ่ะ
หน้าเขาเมื่อกี้
เออว่าเขาทำอีกแล้ว
เห็นไหมถ้าเขา
แล้วแบมแบมแดงขนาดนั้นเราดีดี
แดงมันแดงทั้งตัวแล้วตอนเนี้ย
ทำไม
ก็เขาไง
เฮ้ย
โป๊ใช่เหรอ
ใส่เสื้ออย่างเงี้ยทำไมทำแบบนั้นอะแบมแบมอะอยากตีนะบอกก่อน
เขาอยู่ในแกลเลอรี่อะ
อืม เสียงแบมแบมพอ
พี่เขาคิดปะเนี่ย ชิราชินิกอะวงเนี้ย เนี่ยแจ็คสันอะ
เออ
แดงกันนะ ใครวะคนเนี้ยเสียงสูงทุกเสียงสูงมากอะ
ใจดีเหรอ
ไม่รู้อะจำหน้าไม่ได้อะ
จินยองยองแจไปสองสามชื่อเลยจบ
เขาตีนแดงป่ะคะเนี่ย
เออ ดำแดงอะดิ ไม่ชอบท่านี้เขากลัว
ฟังน้องนิวก็ได้แค่นี้แหละ
ไม่ว่าเขาทำเขาทำ
เห็นไหม ก็บอกแล้วเขาทำจริงๆทำไงทำไม่เป็นเหมือนกันแต่คิดว่าเราทำแบบนี้แหละ
เออว่า
เออ
แต่คนนี้ร้องเพลงเพราะใครเนี่ย
จินยองแหละดูทรงอะ
เจบีเหรอเออเจบีกูว่าเขาเป็นพี่ใหญ่คนนั้นอ่ะเออ
จินยองว่า ดูชื่อค่ะ
เหมือนรู้สึกออกมาแค่หกคนป่ะตอนเนี้ย
บ้า
เลยเราจำได้
มาก็มาหายไปไหนอ่ะ
อ๋อนี่คือนะตรงนี้ว่าดีดี ไม่รู้เห็นแล้วไง
มาตั้งนานแล้วน้องเนี่ย
เออ
มาก็หายตอนภาพขาวอ่ะไม่เห็นอ่ะแต่จำโอ้โหแล้วดูมาแต่งอย่างโป๊ค่ะ
เออ เออ
คนร้องเหอะแล้วมา
มาแล้วแต่กูจำหน้าไม่ได้มึงมาร์คมาอยู่เห็นอยู่แต่สามเจนี่กูจำชื่อไม่ค่อยได้อ่ะแล้วเจมาเลยนะจินยองเจบียองแจเออนั่นแหละ สามเจ อืม โอ้ยทานเท่ากันนั่นแหละแต่ว่าเราหาไม่เจอเองกูว่าเราจำหน้าเขาไม่ได้โอ้นี่ไง เหมือนเขาจับอย่างเงี้ยเหมือนที่เราเนี่ย เราขึ้นมาส่งเมืองอะนะ ไทย อืม
เอาละค่ะก็จบไปแล้วเนาะกับเพลงอะไรนะ
อืม
LAST PIECE ของ
เออ
ก็อตเซเว่น นะคะ แล้วก็เรามาพูดถึงความรู้สึกเราได้ดูดีกว่าเนาะก็คือแบบถ้าที่เห็นอะนะคือแบมแบมคือหนูแดงมากลูกแดงแบบ
อืม แดงมากแดงทั้งตัวโอ้โหแดงอะไรขนาดนั้นก่อน
หนูแดงแบบหนูแดงไม่ไหว
อืม
หนูแดงทำไมไทยๆเลย
หนูแดง
<laughs> แล้วก็มาก็คือแบบหล่อแล้วก็คือชุดขาวก็คือแบบแซ่บ
ใส่อืม
แซ่บแบบแซ่บมาก
สองคนนี้คือแซ่บมากเลยอ่ะเราแบบเราไม่ได้ตามเหมือนกันเราเลยไม่รู้ว่าเขาแบบเป็นลุคแซ่บกันสองคนอยู่แล้วป่ะอืม
แล้วก็ใครนะที่แบบร้องเสียงสูงอ่ะเราจำไม่ได้ก็คือเขาบ้านสูงๆทุกคนเลยเอ้ยเขาบ้านเสียงสูงตลอดเลยมั้ง
จินยองเหรอก็รู้สึกว่าชื่อจินยองหรือเจบีวะ แต่คนนั้นคือพี่ใหญ่ปะถ้าจำไม่ผิดกูว่าเขาคือพี่ใหญ่
อืม เจบีอ่ะพี่ใหญ่
เหรองั้นก็เจบีก็ได้อะ
อืม
อืม
จำได้อยู่แค่สี่คนค่ะคือยุกยอมมายุกยอมมาจำได้
ใช่ อืมยุกยอมแบมแบมมาร์คแจ็คสันอะคือสี่คนนี้จำได้แต่อีกสามคนอะก็คือ
จะงงงหน้า
อืมหน้าเขาก็ไม่ได้เหมือนกันเลยนะแต่จำชื่อไม่เคยได้เลยดี
เคก็แล้วก็
ๆเออ
M V ใช่ป่ะก็จะเป็นแบบยังไงนะ
มันอยู่ในแกลเลอรี่แต่ว่าไม่มีภาพอะ
ใช่ใช่ใช่แล้วก็แบบแบบมีธีมแบบชุดแดงๆที่เขาเต้นรวมกันอะแล้วก็เหมือนแบบอยู่ข้างนอกเหมือนแบบ
เออ อืมอืมอืม
ก่อสร้างอะไรเขตก่อสร้างใช่ป่ะเอออะไรแบบเนี้ย
เออเออใช่ใช่
คือก็แบบเออแต่คือเราไม่ได้ติดตาม
อืม
เอ็ม วี ไงเราก็เลยจะไม่รู้ว่ามันจะคืออะไรอะไรแบบเนี้ยเออ
ใช่เราก็จะงงๆหน่อยเออ
แล้วก็ฝากไว้ด้วยเนาะกับเพลง LAST PIECE นะของ
อืม
ก็อตเซเว่น เนาะเป็นเพลงคำของน้องด้วยใช่ไหม
ใช่ใช่
อืมโอเคก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันเนาะกับเพลง
อืม
LAST PIECE ของ ก็อตเซเว่น นะคะถ้าเกิดใครอยากให้เราทำวงไหนหรือว่าชอบคลิปเราอย่างนี้ก็อย่าลืมกดไลค์
อืม แล้วก็กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ
วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ
บ๊ายบาย